ตอนนี้กำลังเดินไปที่ Bamboo Walk นะเส้นทางป่าไผ่เพื่อจะไปปลายทางที่วัดโจจอกจิน่าจะเป็นวัดสุดท้ายที่เราจะมาดูใบไม้แดงที่เกียวโตนะคะ ค่ะ น้องพิมพ์สลบไปแล้ว <laughs> ง่วงหลับไปแล้วนะคะ เราก็มาเดินกันอยู่ใน Bamboo Forest หรือ Bamboo Walk ที่ อาราชิยาม่าเนี่ยค่ะ ปลายทางเราจะไปที่วัดโจจักจิกัน คนเยอะมาก เราอยู่ที่ป่าไผ่ซากาโนะนะคะ กำลังเดินไปวัดโจจักจิ เหนื่อยมากเลยอะ เพราะมันเป็นทางขึ้นเนินแล้วต้องเข็นน้องพิมพ์ด้วย เด็กก็ยังคงหลับอยู่ ป้าถ่ายรูป Two. This is Jojakkoji, right?
あ、ジョージャコです。
Okay, thank you.
はい。あ、ベビーカー、こちらへ。
Oh,
はい。
เขาไม่ให้เอารถเข็นเข้านี่วัดโจจักจิ เรากำลังเดินเข้ามาในวัดโจจ็อกโคจินะคะ มันต้องมีเดินขึ้นไปบนเนินนั่นด้วย นี่เราผิดทางหรือเปล่า แต่เขาชี้ป้ายมาทางนี้นี่นะ พื้นในวัดที่ ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นมอสหมดเลยอะ ส่วนใหญ่ เราจำได้แม่นยำวันนี้ที่มาคราวที่แล้ว 10 ปีที่แล้ว มีคุณป้าเอา ปลามาให้ชิม <laughs> เป็นปลาดิบ คายออกมาแทบไม่ทัน อ๋อ มองไปเห็นวิวเมือง ไกลๆด้วย ปลาคราวที่แล้ว 10 ปีผ่านไปยังอยู่เลยอ่ะ น่ากลัวมาก มันเป็นปลาฝอยอ่ะ นึกว่ามันจะกรอบ ปรากฏว่ามันเป็นดิบ ปรากฏว่าวัดเนี้ยเหมือนจะสวยน้อยสุดที่มาละ พี่อูบอกว่าไม่ชอบ เพราะว่ามันแดงน้อย สู้ที่ในเมืองเกียวโตไม่ได้นะคะ เดินมาก็ไกลแล้วเนี่ย แต่ว่ามันเป็นความประทับใจเมื่อ10ปีที่แล้วว่าเรามาแล้วมันสวย โอเคค่ะ เดี๋ยวจากนี้ไปเดี๋ยวจะกลับไปสถานีเกียวโตเพื่อนั่งรถไฟไปโตเกียวแล้วนะ บ๊ายบายเกียวโตแล้วค่ะ ตอนนี้ยังอยู่ในวัด Jojakkoji นะคะ เดินลงมาตรงนี้ก็ สีสวยดีนะคะ ส่วนใหญ่จะออกเป็นเหลืองๆส้มๆ จะไม่แดงจัดจ้านเหมือน วัดอื่นๆที่เราไปมา ต้นใหญ่ตรงโน้น
จะมีข้าวโพดจริงๆสนามบินจะมีข้าวโพดใช่ไหม
เด็ก เด็กตื่นแล้วนะคะ ตื่นมาแล้วก็กินหนมเหรอ
เผ็ดเหรอ
เผ็ด ป๊าให้กินหนมเผ็ดใช่ไหม
ใช่ป้าโกหก
งามแล้ว ป๊าไม่รู้ไม่ได้โกหก ป๊าอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกลูก
อ้าวทำไมป้าไม่
จริงๆวัดเนี้ยสวยนะ ชอบมากเลยมันสีออกส้มๆเหลืองๆ
ป้า
แต่เมื่อกี้ป๊าป๊าพูดว่าไม่สวย เพราะว่าป๊าป๊ายังเดินไปไม่ถึงข้างบน ป๊าป๊าเขารีบเป็นห่วงเลยรีบลงมา เพราะเด็กอยู่ข้างล่าง Prim บายบายเกียวโตแล้ว ให้บายบายเกียวโต
บ๊ายบายเกียร์โต
เป็นเนื้อย่างนะ
<laughs> เนื้อย่างป๊าป๊าเห็นคนกินเลยบอกไปซื้อมาสิ ลองกินซิใช่เนื้อหรือเปล่า บอกว่าหอมมาก ใช่ไหมอ่ะ อร่อยไหม
เอามานี่
เยี่ยม อะไร อันนี้ไก่ทอดลูกไก่ทอด อยู่ขายร้านเดียวกันนะตอนนักกินแม่เลยซื้อมา รู้ว่าพิมพ์จะชอบ
เนื้อกี่บาท
เนื้อ2อัน800เยนอ่ะ อันนี้300อันนี้500มั้งรู้สึก ตอนนี้เรามาถึงเกียวโต station แล้วเดินไปเดินมาหลงไปหลงมามาเจอร้านโกไดว่าช็อกโกแลตเย เราก็มาสั่งน้ำกินเลยนี่2แก้วอันนี้ของเราโอเค อร่อยไหมป๊าป๊าโกไดว่าสม
แต่ว่าแก้มจะเล็กไปไหนเนี่ย
แก้วเล็กมากตอนแรกว่าโอ๊ยไม่แพงไม่แพงปรากฏแก้วเล็กมากอ่ะ แก้วตก180เนาะ6 38 180 บาทแต่แก้วเล็กมากจริงๆอันนี้ชาเขียวเดี๋ยวจะชิมดูว่าอร่อยไหม ป๊าให้พิมพ์กินแล้วเร็วอันนี้ช็อกโกแลตลูกอร่อยมากอร่อยที่สุดเลยไม่เคยกินอร่อยอย่างนี้เลยจะบอกให้ ชิมนี้ เด็กกำลังเครียดเพราะเมื่อกี้เด็กตกมาจากรถค่ะ